ปอมปอม
บักหนึ่งตกตะแคบนอนจนตื่นหนึ่งเว้ย
ถ่ายไปเลยไม่ต้อง stop ด้วย
ไปค่ะ ไปตามไปค่ะวันนี้ ปูนเพิ่นกับผ้าเบิงธรรมศาสตร์ โอ้ วิวหลังฝนตกค่ะอันนี้ พูน <laughs>
เบิ่งหน่อไม้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิพาตามไปเบิ่ง แต่ไปเฮ็ดอีหยังเนาะมื้อนี้ตามไปตามไปตามไปไปป้อมป้อมตามไปลูกตามไปบ่อุ้มเด้อบ่อุ้มเด้อ
ตามยายไปตัดหวายค่ะ
ตามน้าแต่ไป น้าแต่จะไปทำอะไร ไปดูนะพี่น้อง
ไปหาคลิปนำมื้อแลง ป๊าดบักนาว จะแม่นสะออนคักเนาะบักนาวนี่
โอ้ ยบักนาวเนาะพวกนี้ กองคุณพูนอยู่พี่น้องเลย กองเก่งเพ่งอยู่
<laughs> คำว่าจุนพูนยังบ่หลายต้องเป็นเจ๋งเพ่งบ่
พูละ โธ่
พูน
บักนาวรุนเด้อพี่น้อง
แม่น
กองเก่งเพ่งกองคุณพูนอยู่
อยู่เรือนบางเทื่อก็บ่ได้เก็บเมื่อก็อั่นบ่มีบักนาวกินได้อยู่เรือนก็ได้
แม่น ตอนนี้มาเบิ่ง ตามไปดูนะแต่
พูน <laughs> ความสุขของเราจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ปอมปอม
อ้าว
ไปแล้ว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 
<laughs> อ้าวมื้อนี้ใส่สีชมพูสีอัน สีชมพูสีอันนี้ได้เนาะมื้อนี้
สีม่วงสีชมพู
พูนนะ
ไปดูไปดู
โมจิมาบ่ได้แล้วบ่เคยมา จะว่าเมื่อกลับเมื่อจะว่าเกิด
ตามไปดูนะแต่โอ้ยยางบ่ทันนะแต่พี่น้องเอ้ย ย่านลมฝนตกเข้าไหม
ป๊าด
ยังหน้าพันล้านพี่น้องเลย
วิวหลักล้าน
อยู่หลักล้าน
เหลือแต่ห้อย
เหลือแต่ห้อย
ไป
ไปตามไปดูนะแต่จะไปทำอะไร ทันแล้วทันแล้วนะแต่อยู่นี่เอง
อ๋อ
นาแต่ทำอะไร
มาไปวัด
โอ้ ทำบุญกับเป็นเนาะ
เหลือ ตามกันวะ ต้องเขาวัดบุรมวะ
โดนๆเทื่อเด้คิดว่าอันนี้
โดนๆพอกันเทื่อนึง เอาไปใกล้แล้วเฮา ไม่ต้องหารอ
ว่าฝนตกแห้งเติบเลยนี่น้ำจนอันหลาย มาเบิ่งมื้อวานนี่บ่หลายปานใด
อันนี้นี่นอนนี่เลย นี่มันสูงๆหน่อย
โอ้ย ปลูกไว้พอได้ไปวัดไปว่าน้ำเพลินวัดเส้นละ
สั่นดอกหว้าติ
นั่นว่า
<laughs> โอ้ยหอมผักอันหอมเปรย์
หอมเปรย์
โอเค
พี่น้อง
มันหลาย
ทุกหอมปั๊บ
หอมเปย์
หลายอีหลีเด้พี่น้อง
หลายพุ่น
เหี้ยเต็ม เต็มหนึ่ง
หลายหลายมันทั้งบ่ได้เสียหญ้าพุ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้องเลย หลายคักเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อ
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
กับตำบักหุ่งก็แซ่บแต่เก่าปรุงนำบ่ทันแต่เก่า
ว่าหญ้านี่ขึ้นไวคักเด้เนาะน้าแต มันก็ตัดไป
รออยู่นั่นแหละ
ถ่าอยู่นี่ล่ะ มันหนาม
เขาน่ะเต
มันก็หว่านก็
เขาน่ะแต่กับยายสมควร <laughs> ซะมามีแต่หญ้าแท้พี่น้องเอ้ย
มันก็ถือว่าหว่านเสมออยู่เดะ
มันก็หว่านงามอยู่ คือว่าหว่านงาม
จากคนที่บ่เคยอั่นหว่านเลย โอ้โหพี่น้ำมาฮอดพี่เด้พี่น้อง อันผักหอมเปรย์ หอมใบเลื่อย ใส่ก้อยหอยเบิ่งเด้คือสิแซ่บ
ไผน้อสิบ่ลกหญ้าให้ ไผน้อสิมาลกหญ้าให้น้อ
ใส่ก้อยหอยคือสิแซ่บหอมใบเลื่อย
โอ้มันขนาดโมงอยู่ตัวละฝนตกว่าหั่น
เออฝนตกแรงเติบอยู่เดะ
ดูนะเต
บ้านนี้ แห้งตัดแห้งฟงเด้อ
แม่น
เฮาก็บ่ไปต้มป่นเบิ่งเนาะ
คันบ่ตัดมันบ่ได้
ฮะ
ต้มป่นหวาย
แซ่บอยู่เดะ มานั่งไผก็บ่มาตัดให้เราคันน้าแตบ่มาตัด
มันค่าเมื่อยเว้าความบ่ดีเว้าความบ่ดีมื้อนี้ดีขึ้นกว่าซุมื้อ
ประมาณเออแม่นๆอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ รู้สึกว่าร่างกายแบบ
มื้อนี้รู้สึกว่ากินข้าวได้นะ
เมื่อยแรง อืม
มันหั้งนอนสิแม่นมันเป็นนำกินยาอันนั้นบ่รึมันตั้งสิเป็นฝนสิตก
มันสงสัยมันเป็นนำฝนสิตก
นอนยายบ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ พอแล้วล่ะมั้งข้าวหน้าต่างงา
อืม พรวดเข้าไป
สิได้ ซื้อปุ๋ยมาใส่กับพี่น้องโอ้ย
พู้น เห็นหนูใหญ่บ่
ใส่หนูสีเทิงหญ้าเทิงเขาแล้วสิ
พู้นเด้อ จักเพิ่นควรหาหยังในบาดนี้
โอ้ย มันสิพอได้กินอยู่เด้พี่น้อง
ไปแล้ว ย้านยายไปหนีจาก อ้าววิวคืองามแท้ยายมื้อนี้เนาะ
นั่นละงามเด้ งามบ่พี่น้อง
อืม
สวยงามมากเลยสีฟ้าฟ้าก็พอดีสลัวสลัวงาม
แม่น ทำด้วยความชำนาญ ชำนาญเดะเลา
อ่อน
จับจับโซโซ โอ้ต้นมะขามป้อมก็ใหญ่แล้วเด้พุ่นเนาะ
เออ
บ่หึงก็ได้เก็บเลยเด้นี่
แพงอยู่เดะมะขามป้อมนี่
อืม
เอาไปดองไป
บ่ดองเด้
ไปยังขายได้บ่
เข้าโรงงานเลยเด้คันมันมีหลายนี่
เออ ขายสดเลยเดะเฮ้ย
ขายสดเลยแหล้ว เห็นเขาอั่นเก็บไปนี่ เข้าโรงงานนั่นอยู่อันนี้นะของ
อืม
ได้กี่หนอ หน่อหวายตัดอยู่ทางนี้มันก็บ่ใหญ่คือทางพุ่น
เพราะว่าทางพี่อั่นตัดดู๋
ทางพี่ตัดดูเทิงอันนั่น
มันห่ม
มันตัดเรื่อยนะ
อันนี้ตัด นี่ตัดทำความสะอาด
มาดูพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งปอมๆหาหนู
<chuckles>
อันนี้ก็
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วเอาไปอีกแล้ว เจอไหมเจอไหมเจอไหม
<chuckles>
เจอไหมปอมปอม
ยังคิดฮอดอยู่
ปอมปอม เอาไปแล้วไปแล้ว
<chuckles>
เหยียบน้ำ
จักหน่อยมันก็เหยียบหนามให้หั้น
โอ้หอมผักหอมปีเลยเนาะ
อืม
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ
มันขึ้นลำ มันกำลังสิเป็นเครือแล้ว
มึงได้มึงได้ ปึ๊บ
ถือนาย
อืม
คือตัดออกให้มัน
เสียบกิเลสอีก
ไห้เดะ
นั่นให้มันขึ้นนอมาซื่อ ก็เลย ตัด
ถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งรู้จักอ่อนพอดีเดะ
เอา
ว้าย มันบ่มา <chuckles>
โอ้กับนั้นถุงมือนี่คักเด้เนาะ
อืม
บ่ได้ย้านน้ำหวาย
ยังบ่ทันเบิด
สองหน่อ ซีดได้สายอัน สายมันเป็นอย่างก็ได้ อย่างเป็นน้ำหนาม เอาอันนั้นตัดเอาลงมาหยอดมันตัวทับมัน
ยัง เอาอันนี้ก็เป็นหน่อบ่หวาน ผู้ชำนาญการตัดหวาย
เกี่ยวไปคนนี้จังน้อยผัดมาว่าเอา ขาปีนี้บ่ได้เอาเลย
อืม
ปีกายนี่มาเอาแต่เทื่อละอันนั้นบ่ได้ก่อเดียว
โอ้
ยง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  ยงครับพี่น้อง ยงยง ไปเข้าไป
ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปเราไป ไป
ให้ตัวเอาละบ่ อันหน่อที่ตัวดึกมายังบ่ทัน
เอาแล้ว
เอาแล้วบ่
ไปกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
บ้านแล้ว
บ้านกลับบ้าน
บ้าน
เสร็จเรียบร้อย
ไปแล้วผม
ได้แล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย